สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเหรียญ ยี่สิบ บาทนิกเกิล
วาระที่ สาม นะครับ
ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการต่างประเทศ อันนี้จะเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ นิกเกิลโลหะสีเดียว ชนิดราคา ยี่สิบ บาท ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ คือกระทรวงการต่างประเทศนี้จะอยู่กับกระทรวงการคลังของมหาสมบัตินะครับ พอสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับการคลังนะครับ โดยแยกกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ออกมาต่างหาก เพื่อง่ายต่อการจัดเก็บภาษีนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันสี่ร้อยสิบแปด ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้แยกกรมพระคลังมหาสมบัติออกจากกรมท่า พร้อมกันนั้นได้ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาภานุวงศ์มหาโกษาธิบดีท้วมบุนนาคนะครับดำรงตำแหน่งผู้ว่าการต่างประเทศ ตั้งแต่นั้นมาก็ถือเอาว่าวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันสี่ร้อยสิบแปด นะครับ เป็นวันสถาปนากระทรวงการต่างประเทศ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเหรียญ ยี่สิบ บาทนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ คือจะเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว อันนี้ก็จะเป็นทองแดงผสมนิกเกิล ราคา ยี่สิบ บาท อันนี้เป็นไม่ขัดเงานะครับ อันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่ามีวงขอบนอกมีเฟืองจักรนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตร หนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ประเมินราคาสภาพเหรียญ ยู เอ็น ซี ไว้ที่ แปดสิบ บาท แต่เวลาซื้อขายกันจริงๆแล้วราคาไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ประมาณช่วงนี้ก็ประมาณไม่เกิน สี่สิบ บาทนะครับ มาดูลวดลายด้านหน้านะครับ กลางเหรียญนะครับ มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ แล้วก็จะมีอักษรพระปรมาภิไธยย่อจปรอยู่ฝั่งในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ แล้วก็ภปรฝั่งในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มาดูที่ด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกระทรวงการต่างประเทศ อันนี้ก็จะเป็นรูปเทพยดานั่งในดอกบัว ถือดอกบัวข้างขวา ถือวชิระข้างซ้าย ที่เรียกว่าตาบัวแก้วนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีข้อความว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการต่างประเทศ เบื้องล่างมีข้อความว่า ยี่สิบ บาท วันที่ครบวาระนะครับ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็จำนวนการผลิตทั้งสิ้น แปดแสน เหรียญ เหรียญชนิดราคาอื่นในวาระเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญธรรมดาชนิดราคา หกร้อย บาท และก็ที่เป็นเหรียญขัดเงาก็จะเป็นเหรียญ ยี่สิบ บาท แล้วก็ หกร้อย บาท น้ำหนักของเหรียญชนิดนี้นะครับ อยู่ที่ สิบห้า กรัม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเหรียญ ยี่สิบ บาทนิกเกิลนะครับ ราคาก็อาจจะไม่แพงถึงจะเป็นปีที่ผลิตไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็คือแค่ แปดแสน กว่าเหรียญ แต่ราคาซื้อที่ซื้อขายกันปัจจุบันนี้นะครับ ก็ไม่เกิน สี่สิบ บาท อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเหรียญนิกเกิลนะครับ วาระที่สาม ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการต่างประเทศ ก็ขอจบการให้ข้อมูลของคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ